ญาณหูแกเสด็จขึ้นสู่สวรรค์โอ้ยนั่นแล้วก้อนนั่นนาละสิไปอยู่สันอยู่สันเล่งสองวันหาจังเห็นธรรมทั้งเจ็ดบอนมีปัจจัยตั้งจังละวสังมีทาปูกายาปาอาปามาจูปาทีละมาสังอังโคสังนั่นคือละวสังคีนีวินั่นคือลาปาวีทางคาตะนั่นคือพระปัฏฐายะนั่นคือพายาโมกตะนั่นคือพระมหาปัฏฐาทรงญาณพงขึ้นจังเสด็จไปกสวรรพมสันใหญ่เอ้ยนั่นแล้วพอเห็นแม่แก่นไทยแก่นไทยพระองค์ได้สองญาณสาเด็จออกจากบ้านวัดใหญ่เชตวันถึงชั้นมาหาพรมเทพยมทั้งฟ้าเทวดามาห่มมาซุ่มพรมยมราชปราสาทธรรมแพ้ไปแพ้ไปสอนได้เทพดาทั้งสาอยู่อันโปรดพระพงอิน สามาผูกพันกันเน่นละเป็นลานั้นนะตาแก่ละแมงแม่นต่อคำมาฟังธรรมละพระพุทธเจ้า ถ้าเจ้าองค์เอาเราพระพระนั่นแล้วละก็คิดเอา เอานำแม่มายาพระมันดามนอนนอนอยู่บนเดินป่าเพิ่นยังรอคอยด่าหวนหาเมืองสยุ เมืองสยุสาแดงดำยังรู้พ่อได้ชดเชยธรรมมาจากปัตตนา ฟ้าสุดบอกเอเชิญทานไปแสดงอทรงอาแสงหาคนอุ่นแม่มายาเจ้าในละพธรรม ห่วงเอาหัวที่ขึ้นว่ากุศลาธรรมาอกุศลาธรรมากุศลาสมัยิงสมัยเยกาเมวัดจัดลังสมละวนาถสห ข้าตังนางฟังแรงเศร้าจนมายานางเอาเบิดเงาแจงสว่างอาสาวะจืดจางแม่ละพระพุทธข้าเจ้า ข้าเจ้าเมื่อแล้วกิเลสนะออกจากหันนำบ่ซามาว่าปัจจัยของสิ่งสมองทั้งหลายเงือดหายหลุดพ้นแล้วจังบนนำมาเข้าปาตะพีสันตำโอ้ยนั่นแล้วทอดหาแม่สืบสั่งกุศลแล้วเขาใส่กำสัตว์อยู่กำไต่ตำเย็นใจสัตว์อยู่กำไต่ตำเย็นใจไฟในหลุมหน้าโลก หน้าโลกพอนลงย่ำนั้นในอาสนะตนเข้าพญาผมรออยู่ยมมันลาดท่านหูไฟอ่อนผ่อนเย็น เอาลานี่พระองค์จังเล่เว้นออกจากหน้าโลกเปิงเขายอ มือนอบของดีใจลำแล้วจังอันน้ำมากำมากำสวัสดิ์ผมคือเก่าโอ้ยนั่นแล้วมาโปรดแม่แก่นเจ้าเข้าฟังดังเดิมพระองค์ท่านนะนี่เริ่มสอนมูเทวดาสอนอินทามย่อมยักษ์มูจาตุโลเท้ามีทั้งเทวดาดาวมหาผมทั้งเทพพบนั่นแล้วสามแสนเขตเขาเขตเขาพระองค์เจ้าจังนี้จังเห็นแม่ จำเจ้าบรรลุทั้งดีเป็นผู้มีบารมีญาณผ่านโลกาได้มันดาได้หอไปของเขื่อน นางสิริมหามายา ได้รับ พรจากพระพุทธเจ้า จังได้มีประกาย ใสเหลื่อมดังทองหอเหินเดินอากาศขึ้นสวรรค์แม่สาวนี่ดวงเย้าอีพ่อทิมชัยนาม ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะเจ้าค่ะ เอาฟ้อนน้ำกันเด้อฟ้อน เอาลานี่ลาสามีขาดเขื่อนขาดกระสะเทือนเขาหูเม่นบริวารอังแน่นหอรอเวลาไปอยู่ในตัวชีตาแม่มาย่าเจ้าบาดหันมาเขามีเงาเจ้ามีรองซ้ำก่อนนะฮ่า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 เฮ้ยปั่นซ่อมใส่กัน โอ้ยเกือบกะเฮียพ่อเกือบแม่เอ้ย ปานซ่อมใส่กันไหม ว่าอาหะปัจจโย สุนันโตยามาติงสิ่งที่มีปัจจัยข้างมีอาหารบริโภคบริสุทธิ์เกิดขึ้นอาหารเขาก็เกิดเองเสียงบรรเลงละง่มก้องอัปปสรเห็นเฮียแม่มายาอยู่ชั้นฟ้าพระองค์เจ้าเทศนา จังได้ใส่ว่า กุศลธรรมาก็คือกุศลที่ทำดีนะแม่ อกุศลธรรมาคือส่วนที่บ่ดี ได้ใส่คำนี้มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะแม่เด้อปัจจุบันไปสวดอภิธรรมพระบางว่าหมู่พระกสิมีหน้าที่เทศไปเด้อ แม่ออกก็มีหน้าที่ฟังไป มีฉะนั้นความหมาย คือสวดอภิธรรม ก็คือเป็นคาถาสวดเชิญดวงวิญญาณขึ้นสู่ภพภูมิ ว่าอาหาปัจจโยสุนันโตยามาติงสิ่งที่มีปัจจัยข้างมีอาหารบริโภคบริสุทธิ์เกิดขึ้นอาหารเขาก็เกิดเองเสียงบรรเลงละง้มก้องอัปปสรแหนแห่แม่มายาอยู่ชั้นฟ้าพระองค์เจ้าเทศนา แม่มายาอยู่ชั้นฟ้าปราศจากมนทินถึงย่ำกินย่ำนอนเพื่อนมาจับปอนอัปปสรนั่งฟ้ามาอยู่เลอมากวยแกงถึงย่ำเสาย่ำแรงมีผู้สาสวยล่างผานางน้องเทพไทยอนุสัยกุศลสร้างนางมายาพระเจ้าเมียรับกระแสพระคัมภีร์เจ็ดแม่น้ำแล้วพระนางแก้ว อยู่ วิมานอยู่วิมาน นอ เอาอันนี้ล่ะก็เราสำนันเบาสำนันละสากรนอนให้อธิบายก่อนตั้งผู้ฟังมันเยือนสิเดินไปหน้าเดินไปหน้าลีละกายังกายังเอาละนอหานี่หาในมาฟังบันบอนเดิน เอาละนี่ล่ะก็เบาสำนันเบาสำนันเจ้าต้นดังดงเบาสำนันเจ้าต้นดังดงชมพงไฟสนท้องทิววิวใหม่ในดอกดาวไม่หนาวกะละกันกอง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 มีกลางอ่องกะละแม่นปวดเราปวดเราหอมเมาโยมเด็ดแล้วก็สมกินเกสรสอนมันหอมกอมกันกันเกาวิทดองเป้ากาเราหมวนมีมีมวนมูมีมูมีหมามุยมันมงเมามวนโมละมอยมองมองหางสยายคงเทียคงที่อยากแก้ขันพันซ้อนซ้อนกันขึ้นละบ้านกัน เป็นอุ้มเป็นลูกสมอุ้มสมสมไม่อยู่ดงเครือโคตรก้อนกะละเมนโก คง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 ตรงเต็งเครืองงงนี่แหละไม่ละแง่แง่อ่อนไป ซับคะแนนคนกันยางยางมีนานาอ้อยซุ่มบ่อยสร้างตุ่มตั้งข้างลำเครือจำบำเครือกำหังหูเครือผู้มาพันปันลงทั้งปืนสิ่งกันเวทพันกันเป็นอมเป็นอมเครือบักตุ่งแล้วละแม่นอ่อนตอนอ่อนตอนไปหน้าแห่งหลายเครือใส่ใส่เครือก้อยเครือก่อยเป็นย้อยยุ่มยุ ยุ่มยุ ยุ่มยุนี่มันจะมาก่อเครือใส่ตาลาเด้อแม่นเป็นก่อก่อเครือน้ำเนียงน้ำเนียงเครือแหลงเรือละแม่นแห้งเถื่อนแห้งเถื่อนเครือหนวดกวยหลังเดินบ่ยังกายหมูสุมเครือจุ่มเจียจุ่มจัง จุ่มจังอาจอจีจุ่มจีจีจุ่มจ่อจอแจจับจีกะจีจีจุ่มจีจูจ่าจะจอแจงอยงาแต่กะแต่ไตตุตินละกะแต่เห็นคนตั้งตาได้เต็นตนลงใต้เสียงใบตรงแต่กูแก่แก่เขาแก่เขาหลนแต่กูโตนกแก่โตเห็นต่อมีตอมเที่ยวมีตอมต่อตีบนตอมซ่อมไปเรื่อยเพื่อให้หนาไปใหญ่มีมวนหมู่ใหม่ หมู่ใหม่เป็นขันที่ทันไม่หมู่นั้นมีคอข้างยางโยมียอยุ่งยางยุ่งยางละดูโดนดอนดูว่าข้าเดินเดียวใดคนเดียวโดดเดียวกระดูดงดนลงดนเดียวใดเดียวไพ่ง่อยงาไม่ไปไม่สักขากาว่าวอนว่าเว้ยวิเว้ยเว้ยเว้ยเบ้ากาว่าว่าว่าวังเวียงเววา เววาหากูผู้นอนแดดบอกอ่อนลมออกอยู่เสียงตาเวียนยังไว้ล่าลงแล้วมาถึงบ้านมาถึงบ้านพุดเนื้อไปงอยย่างก่อนแต่สอยลงมอยมามอยกะสีอ่อนซ้อนแค่นสอนลงเติน ค่ะ มวนบ่แม่ ผู้ฟังคือว่าถามเมียบ่หมอลำคือว่าว่า เพราะว่าแม่นวลนางสิล่ำไว้กะจะน้อยกะสิแม่นได้ไปอุดร กะสิให้ลูกไสลาชินกรบุญแสงพร้อมน้องดอกอ้อเพชรลานรับใส่พี่น้องนะคะ ได้ลำเอาผู้เดียวยกยาวๆแม่แม่เพราะว่าจะได้เดินทางไปลำอุดรมือแรงนะคะค่ะมื้อนี้ก็มีลูกอ่าช่วงนี้นะคะกลับมาไม่ให้สารชินกรบุญแสงนะคะสารต่อนะคะ
ก็เฝ้าไปเด้อ
ยังยัง ยังมาไป อันอยากเห็นมึงอยู่บ่เสียปากกาแดง อยากเบิ่งอยู่บ่ อาเบิ่งถอ เบิ่งอยู่ตี เบิ่งตัวพะนะ
บ้านนี้เห็นยังเทียบไป
เห็นแต่เธอละไม่เสียปากกาแดง โอ้งามแล้วเนาะ โอ้เห็นอยู่พุ่นเนาะอันมื้อนี้สิเบิ่งอยู่ตี นะโอ้งามแล้วสวยแล้วเนาะนี่คนผู้มางามจ้าอ่าฟังคุณชินกรบุญแสงแล้วก็คุณดอกอ้อนะคะออกมาเนี่ยเลยค่ะคุณดอกอ้อเพชรพลานะคะกราบเรียนเชิญค่ะหน้าเวทีเลยค่ะมาฝากเนี่ยฝากตัวมายืนข้อกับคุณชินกรบุญแสงนะคะ อาสวัสดีค่ะวันนี้เอาน้องสลานะคะน้องดอกก็เพชรดานมาฝากพี่น้องนะคะอ่ะก่อนคู่กันที่หาไปใส่ยิ้มสวยๆนะคะ อ่าผู้ศิล่ำสะกอนนะที่ลากันยืนก่อนอันนี้สิเป็นนุ่งเสียบากระแรงแย่ข้าวก่อนขอบคุณค่ะ
คือกันอยู่ตัวละน้องสาวกับใหญ่ไหม
น้องก็เบียดคือกันตัว
เออเอาอย่ามาพี่
นาใหญ่ๆซุ้มนี่ซุ้มนาใหญ่ตัว
ใหญ่เหมือนทั้งมายินมองลำไฟยิ่งไฟซ้ายใหญ่หมดมาเนี่ย
แม่นาบานเพ้อเวอร์รถ
เลขออกศูนย์ศูนย์
<laughs> ตองศูนย์ อุ้ยบ่ท่านได้ล่ำขึ้นนี่แมวฟอนแล้ว เอาละฮะนี่สวัสดีพี่น้องทั้งหลายแล้วว่าลูกขะโทสะโมหะขันติขันตาอดเด้ออดเด้อพออย่ามีโกรธอย่ามีโลภอย่ามีหลง ละคำพระพุทธองค์เพิ่นไทยมาไว้ว่าขบคนผ่านผ่านไปหาผิดพบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลไปอยากยากให้ปากันเด้อคน ไปอยากสนละวนในหาเอาเมียสองไปอยากดุงสมองให้ไปเลี้ยนกฎหมายขั้นไปอยากยิบหายให้เล่นไพ่แทงหวยแม่นสิรวยแสนลงยมันหลดเกียงอ้อยหอยระวัง ไว้ โอลาน นวลนวล เอ เอาเด้อจะฟังเอาเด้อจะฟังเด้ออมคิงกลมผมอ่อนว่าลำก่อนวาดเกี่ยวเหี่ยวบังท่าที่ทุกมือนี่มีหลายอย่างกันลำเชิญงามคำบอกระบำลำปอนเชิญมาย้อนไปลำเอาวงโคคู่ให้พี่ดูเบิ้งน้องลองนังอาญานี้หันมาพี่เขาคู่เชียงสองกองเคยตบต้อยตีดังกองละพวกของคนห่าวสาวกะโดกังถาลำมาต่อยตองแค้นห่าวใส่กองติงติงก้องกองต่อยลงลับขยับขาย่อแขนเลียนไก่ลงเกี่ยวเที่ยวมาเบาน้ำนังบอกอ่อยเที่ยวมาเบาน้ำนังบอกอ่อยคอยได้มังบกเจ้ากะมังเบาใส่กันทุกทุกท่านมาผ่อนบนงามตาทุกทุกท่านมาผ่อนบนงามตาพวงมาลาหลากสีมีไว้ไฟในอ่อนวันนี้แสงสีงามหงให้นั้นเออให้นั้นเออผสมมาตรงวันนี้มนแห้งมีสีแดงแล้วก็มีสีในและดูเหลี่ยมมังผู้หยาบหยาบเหลี่ยมหยาบหยาบเหลี่ยมไฟฟังส่องแสงไฟส่องแกงแสงส่องล่างสีลัดสมีความแห้งส่องคนทางไต ขอเชิญเถิดหน้าแม่ขวัญใจออกมาลำวงไทยเลี้ยงไปตามคิวยักคิ้วยักเอวยักไหลมาเถิดสายใหญ่มาออกทางลำวงรูปร่างเหมือนดังนางห้องขอเชิญชมยงมาลำวงกับชายเห็นผู้ให้น้องบ่อยากเชยคิดเลยกลัวพี่ไปติดแปดเปื้อนกายยามรูปร่างของพี่ไม่หล่อจะตรงในเน่าน้องจ้องไม่อยากลำเอาลำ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 เธอเอือดนะแม่คนสวยรูปร่างสำรวยคนสวยก็ยังลำหากเธอไม่พอใจลำหากเธอไม่พอใจลำพี่แสนชอกช้ำมาในดวงลือดีเชิญมาพี่มาลำมาวงตั้งทายาสีน้องอายุซามาลำคู่กงแขนน้อยอ่อนแอนมาออกแอนลำวงเชิญชมยงมากงแขนคนโกมาสู่ลำเตียนอารำกันเอมันบนขอเชิญชวนลูกพอเดมาย้อนใส่กาหัน หนาวลมเจ้าจะผมอาทรหนาวลมเจ้าจะผมอาทรข้าหนาวลมอ่อนๆหนาวสะท้อนดวงใจ หนาวรักหนาวหนักในจิต หนาวรักหนาวหนักในจิตหนาวคู่ชีวิตแม้จะสิ้นลมปราณหนาวฟ้าหนาวฝนยังทนได้ หนาวฟ้าหนาวฝนยังทนได้แต่หนาวหัวใจมันช่างทรมานสาวใดมีใครสงสารสาวใดเมตตาสงสารมีไหมน้องคันขอเชิญมาจองเนื้อเนื้อน้องมาลำวงคงกูเหตุไทยกำมึงดูหอยไทยบ้านเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นมาไทยบ้านเพิ่นเห็น เอาอันนี้มันเกี่ยว ลำวงเล่าลำวงไทย บัดนี้อวยใส่ไล่หน่อยบังลาบัดนี้ยาว เออบางหันแม่นวลนางเบ้าไหลอันไหลแนวสู้พอสู้แม่เฮาฟังบัดนี้เรื่องสังขารคน เออเกิดขึ้นมาแล้วเลื่อมลำต่ำสูงบ่แน่บ่นอนก็เลยสิต่อยอดกันไปเนาะพี่น้องเนาะเอาไปยีพออีแม่ ผู้มักฟ้อนเด้อผู้มักฟ้อน ขอบขอบคุณคุณแม่หนูเจียมเจ้าภาพใหญ่ เหตุบุญหาคุณพ่อทิวของเฮามื้อนี้ดวงวิญญาณให้จงมารับกองบุญรับแล้วไปสู่สุคติเด้อดวงวิญญาณพ่อทิวอยู่ทางใดก็ตามแต่มื้อนี้เออคุณแม่เจียมพร้อมด้วยลูกหลานเออได้สร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาส่งไปหาไปพงทรงพลาไปให้ด้วยปัจจัยอันเป็นห่วงด้วยสัต